ทั้งหมด50 บาทครับ
ค่ะ เป็นไปไม่ได้นะ โอ้ ฉันลืมปิดฝาปากกาเหรอเนี่ย หมึกเลอะไปหมดแล้ว
คุณครับทิชชู่ครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ชาเย็นที่สั่งครับ
อ๋อ ขอบคุณค่ะ
คุณคะฉันขอชาเขียวเย็นแก้วหนึ่ง
เออขอโทษครับ คุณเป็นอะไรไหมครับ
อ๋อไม่เป็นไรค่ะ
คุณตำรวจคะ คุณตำรวจมาที่ร้านพอดีเลยค่ะ คือไม่รู้ใครขโมยกระเป๋าตังค์ฉันไปอะค่ะ
คุณคะ คุณไปลืมไว้ที่ไหนหรือเปล่าคะไม่มีใครเขาขโมยของคุณหรอกค่ะ
คุณแน่ใจเหรอครับ ว่ากระเป๋าตังค์ของคุณหายจริง
ฉันแน่ใจค่ะคุณตำรวจ เพราะว่าก่อนที่ฉันจะมาที่ร้านนี้ ฉันเพิ่งกลับมาจากธนาคาร และฉันก็ไม่ได้แวะที่ไหนอีกเลย ฉันไม่เคยทำกระเป๋าตังค์หายเลยนะคะ คุณตำรวจ คุณตำรวจคะ ในกระเป๋าตังค์นั้นมีของสำคัญอยู่ คุณตำรวจช่วยตามกลับมาให้ฉันหน่อยนะคะ
ๆ ได้ครับ งั้นเดี๋ยวผมจะช่วยคุณหานะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องขอค้นตัวคนในร้านทุกคน เพื่อให้แน่ใจว่าพวกเขาบริสุทธิ์ไม่ได้เอากระเป๋าตังค์คุณไป แต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ เดี๋ยวผมจะช่วยคุณหากระเป๋าตังค์เอง
แต่ว่าถ้ามีคนขโมยของคุณไปจริงๆอ่ะ เขาก็น่าจะหนีไปนานแล้วนะคะคุณตำรวจ
แต่ยังไงผมก็ต้องค้นตัวทุกคนถึงจะออกจากร้านได้นะครับ เพราะโจรสมัยนี้เขาทำงานเป็นทีม
ได้เลยค่ะงั้นคุณตำรวจก็ค้นเลยค่ะว่ามีกระเป๋าตังค์ของเขาอยู่หรือเปล่า เห็นไหมคะ ไม่มีกระเป๋าตังค์ของเขา ฉันไปได้หรือยังคะ
ขอบคุณมากครับ
คุณตำรวจครับ ทางร้านเรามีกล้องวงจรปิดนะครับ คุณตำรวจสามารถเช็คภาพได้นะครับ
งั้นดีเลยครับ
คุณตำรวจคะ ฉันขอไปก่อนได้ไหมคะ พอดีมีธุระด่วนนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวรอให้ผมดูกล้องวงจรปิดให้ชัดเจนก่อน แล้วคุณค่อยไปนะครับ เชิญครับ
นี่คือภาพวันนี้ครับ
งั้นคุณช่วยเลื่อนไปตอนที่เกิดเหตุได้ไหมครับ
ได้ครับ
คุณคะ เอาชาเย็นหนึ่งแก้วค่ะ
ได้ครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
นี่คุณนี่ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ผู้ชายคนนี้ เดี๋ยวเปิดต่อเลยครับ
ได้ครับ เฮ้ย คอมดับ อะไรเนี่ย สายก็ชาร์จอยู่
คุณครับ แล้ว ภาพเมื่อกี้มันยังอยู่ในคอมไหมครับ
ตอนนี้ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับ คือมันเปิดไม่ติดเลย ผมต้องตามช่างมาดูอะครับ
งั้น
นี่คนสวย จะรีบไปไหนเหรอจ๊ะ
นี่คุณมาทำไมตรงนี้อีกเนี่ย
ผมก็ไม่ได้ไปไหนนี่ ผมแค่มารอคุณอยู่ตรงนี้
รอฉัน รอฉันทำไม
ผมแค่จะมาขอบคุณคุณอะ ที่เมื่อกี้อะ คุณไม่ขัดขวางการทำงานของผม
แต่มันก็ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับฉันนี่ แต่ว่าคุณอยู่ห่างๆฉันก็ดีนะ เพราะว่าคุณอะเกือบทำฉันซวยแล้ว ตำรวจอะกำลังตามตัวคุณอยู่
เหรอครับ ผมต้องขอบคุณคุณจริงๆนะครับที่ช่วยเหลือผมไว้อะขอบคุณมากเลยนะครับที่บอกเรื่องนี้กับผม
ไม่เป็นไรอะแต่คุณรีบไปซะ
ครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณนะครับคุณสวย
คุณครับ
คุณตำรวจ เป็นไงบ้างคะจับโจรได้หรือเปล่าคะ
ยังจับไม่ได้ครับ ยังไงเมื่อกี้ผมต้องขอโทษคุณด้วยนะครับที่ทำให้คุณต้องเสียเวลา
ไม่เป็นไรเลยค่ะฉันรู้ว่ามันเป็นหน้าที่ของคุณ
ขอบคุณมากนะครับ คุณครับ คือพอดีเมื่อกี้ผมไปซื้อของแม่ค้าไม่มีเงินทอน คุณพอจะมีเงินแลกให้ผมไหมครับ
อ๋อมีค่ะมีค่ะสักครู่นะคะ ที่ฉันมีอยู่1,000พอดีค่ะ ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เดี๋ยวก่อนครับ
นี่คุณตำรวจคุณจับฉันทำไมเนี่ย
ตอนนี้ผมรู้แล้ว ว่าใครเป็นคนขโมยไป ในเงินนี้ มันมีหมึกที่เลอะมาจากผู้หญิงคนนั้น
ฉันแน่ใจค่ะคุณตำรวจ เพราะว่าก่อนที่ฉันจะมาที่ร้านนี้ ฉันเพิ่งกลับมาจากธนาคาร และฉันก็ไม่ได้แวะที่ไหนอีกเลย ฉันไม่เคยทำกระเป๋าตังค์หายเลยนะคะ คุณตำรวจ คุณตำรวจคะ ในกระเป๋าตังค์นั้นมีของสำคัญอยู่ คุณตำรวจช่วยตามกลับมาให้ฉันหน่อยนะคะ
คุณตำรวจหลักฐานแค่เนี้ยคุณจะมาเอาผิดฉันได้ยังไง
คุณไม่ต้องพูด และนี่คืออะไร
มาอยู่นี่ได้ไงวะ
ตอนนี้ผมก็มีหลักฐานทุกอย่างแล้ว และผมก็ไม่ต้องดูกล้องวงจรปิดอีก ที่แท้คุณนี่เองที่เป็นคนขโมย ไปโรงพักกับผม
ไม่ปล่อยฉันนะปล่อย
ไป
นั่นไงนั่นคนนั้นไงที่เป็นขโมยตัวจริงอ่ะที่ขโมยกระเป๋าของผู้หญิงคนนั้นไปแล้วเขาก็ยังขโมยรถฉันไปด้วยอ่ะ
ผมต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่ช่วยเหลือผมอ่ะแล้วก็ขอบคุณอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่คุณอ่ะมาบอกเรื่องนี้กับผมผมต้องขอบคุณคุณจริงๆนะครับ ที่มาบอกเรื่องนี้กับผมอ่ะ
ไม่เป็นไรอ่ะ แต่คุณรีบไปซะ
ครับ ขอให้วันนี้เป็นวันที่ดีของคุณนะครับคนสวย
คุณไม่ต้องมาโกหกผม ถ้าคุณยอมรับตอนนี้ โทษหนักจะได้กลายเป็นเบา ไป
ปล่อยฉันนะรถฉัน รถฉัน
ข้าวชาเย็นแก้วนะคะ
คุณ
หยุดการกระทำของคุณซะ
ทำไม คุณไม่อยากได้เงินเหรอ คุณต้องแคร์อะไรอีกอะ
รีบไปจากที่นี่ ตอนนี้ไปซะ
ทั้งหมด50 บาทครับ
คุณคะ เดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงคุณเองค่ะ
อ๋อ <laughs> วันนี้โชคดีจังเลยค่ะที่ได้เจอคนใจดีแบบคุณอะขอบคุณมากนะคะ
ทั้งหมดเท่าไหร่คะ
50 บาท
สแกนจ่ายนะคะ
ได้ครับ
เรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณครับ
พี่เติร์ด ที่พี่ส่งข้อความมาหมายความว่าไงเหรอ
เอ้า พี่ส่งไปให้แป๊ะเหรอ พี่กะว่าจะส่งไปให้โจ้น่ะ พี่ส่งผิด
ฉันเห็นหมดแล้วนะ
ก็ใกล้ถึงวันเกิดป๊อแป๊ะแล้วไง พี่ก็เลยอยากซื้อของขวัญให้ พอดีว่า เงินพี่มันไม่พอ ก็เลยจะยืมเขาก่อน
แหมพี่เติร์ด ถ้าพี่ไม่มีเงินอ่ะพี่ไม่ต้องซื้อฉันก็ได้
ก็วันเกิดป๊อแป๊ะทั้งที พี่ก็อยากซื้อของขวัญให้ งั้นเอาอย่างนี้ ถ้าป๊อแป๊ะไม่อยากได้นะ พี่จะเอาเงินให้20 บาท แล้วป๊อแป๊ะก็ไปซื้อปังชากินนะ ชอบกินปังชาไม่ใช่เหรอ
ฮะ20 บาทเนี่ยนะ
ก็ใช่ไง20 บาท มันก็เงินนะ ทำไมป๊อแป๊ะเดี๋ยวนี้ใช้เงินฟุ่มเฟือยแบบนี้
ถึงฉันจะเป็นคนฟุ่มเฟือยฉันก็ไม่ได้เอาเงินพี่มาฟุ่มเฟือยซะหน่อย พี่นั่นแหละทำตัวขี้งกทำตัวอย่างกับแมงดาเกาะผู้หญิงกิน
นี่แป๊ะพูดอะไรเนี่ย
พี่เติร์ด ตรงนั้นมีร้านน้ำส้มเปิดใหม่ด้วย ฉันอยากกินอ่ะพี่อยากกินปะ
พี่ไม่อยากกิน
พี่ไม่อยากกินจริงเหรอ
ใช่เนี่ย พี่เตรียมน้ำมาแล้ว
งั้นเดี๋ยวฉันไปซื้อแป๊บนะพี่รอตรงนี้นะ โหพี่เติร์ดพี่หิวน้ำขนาดนี้เลยเหรอ
ไม่ใช่ พี่ก็แค่อยากชิมน้ำของแป๊ะว่ามันจะอร่อยขนาดไหน
บอกให้ซื้อก็ไม่ซื้อ
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะ แป๊ะไม่อยากให้กินเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้น
งั้นแบ่งให้พี่หน่อยสิ
อ๋อ
เอ๊ะ กินหน่อยสิ โอ้โหแค่นี้กึบเดียวก็หมดแล้ว
โอ๊ยงั้นพี่ก็เอาไม่หมดแก้วเลย ฉันไม่กินเหล้า
ขอบคุณนะ ใส่สมสีเลย อร่อย
ฮัลโหลพี่เติร์ดทำไมยังมาไม่ถึงอีกเนี่ยฉันรอพี่มา40 กว่านาทีแล้วนะถ้ารถโดยสารมันไม่มีอ่ะพี่ก็ขับรถตัวเองมาก็ได้ค่าน้ำมันอ่ะไม่กี่บาทหรอก
นี่อยู่ในรถแล้วกำลังไป
เออเร็วๆก็แล้วกันเออแล้วอย่าลืมข้าวฉันล่ะฉันหิวมากตอนเนี้ย มาสักทีนะพี่ไหนข้าวฉัน
นี่ไง
เดี๋ยวนะ ฉันให้พี่ซื้อข้าวไม่ใช่มาม่า
โอ้ยมาม่ามันก็กินได้เหมือนกันกินไปเถอะนา
โอ๊ย อะไรของพี่เนี่ย เฮ้ย แล้วทำไมมีแต่น้ำแล้วเส้นล่ะ
ระหว่างทางที่พี่มาพี่หิวพี่เลยกินไปนิดหน่อย
นี่มันไม่ใช่นิดหน่อยละ นี่มันเหลือแต่น้ำแล้วนะพี่ ทำไมพี่ถึงได้ขี้งกขนาดนี้ โอ๊ยฉันปวดหัวกับพี่มากเลย
ไปว่ายน้ำกันเถอะ
อ๋อ
ปาร์ตี้
บอแบะ กับแก้มหมดแล้วไปซื้อหน่อยสิ ซื้อมาเยอะๆเลยนะ จะได้ออกไปรอบเดียว
พี่ นี่มันวันเกิดพี่นะไม่ใช่วันเกิดฉัน และพี่ก็บอกเองด้วยว่าพี่จะเลี้ยงทุกคนนะแล้วทำไมไม่ให้ฉันซื้อล่ะ
นะ วันเกิดพี่ก็เหมือนวันเกิดปอแป๊ะแหละ ไปซื้อมาเลยเยอะๆนะ ไป
เออซื้อก็ได้
ไป
เอ้ยชน
พี่ก็แค่ไม่มีเงินทำไมแป๊ะต้องเล่าสักขนาดนี้ด้วย สุดท้าย แป๊ะก็ขี้งกนี่เอง
ฉันขี้งกนั่นเหรอ เวลาไปเดินห้างแต่ละครั้งนะพี่ก็แค่พาฉันไปตากแอร์อะไม่เคยซื้ออะไรให้ฉันเลย และเวลาพาฉันไปกินร้านอาหารนะ กินแต่ละครั้งก็ไม่เคยเกิน100เลย
แล้วจะทำไม ก็เงินเดือนปอแปะได้เยอะกว่าพี่ปอแปะช่วยพี่จ่ายหน่อยมันจะเป็นอะไรไป
นี่พี่ไม่ต้องเอาเรื่องเงินเดือนมาอ้างเลยนะ การที่คนสองคนคบกันมันไม่ได้ดูที่ตรงนี้หรอกแต่มันดูว่าอีกฝ่ายหนึ่งทุ่มเทให้ความรักมากแค่ไหน คนจู้จี้จุกจิกแบบพี่นะไม่ควรมีความรักหรอก
พูดแบบนี้หมายความว่าไง
เราเลิกกันเถอะฉันกับพี่ไม่เหมาะสมกันหรอก
เดี๋ยวก่อน ถ้าจะเลิกกันก็โอนเงิน20 บาทที่พี่โอนไปเมื่อกี้กลับมา
20 บาทก็จะเอา ฉันให้100เลยไม่ต้องทอนนะ แก้วเนี้ยฉันแถมให้นะ
แป๊ะ อีก2 แป๊ะ